หารว่างค่ะ เผือกต้มค่ะเพื่อนๆ อร่อยมัน ไม่ใส่น้ำตาลนะ ต้มเฉยๆ <laughs> เดี๋ยวก็จะกินนั่นอีกค่ะมะยงชิด <laughs> มีเป็นกล่องเลย ลูกสะใภ้ซักผ้าให้พับผ้าให้ แม่ผัวเอื้อมไม่ได้ก็เอาตะขอคล้องลงมากระจุยกระจาย <laughs> สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ในห้องแล้ว เมื่อกี้ไปข้างนอกมา ไปอยู่ข้างนอกมา แล้วเดี๋ยวเราก็ วันนี้ก็ทายาหม่องนวด บริหารได้2 ยกแล้วค่ะ เดี๋ยวก็จะเอาอีกสัก เอาไปเรื่อยๆค่ะ ทำไปเรื่อยๆ <laughs> ให้หายตึง โอเคค่ะ